ซ้ายก็มีคนมองขวาก็มีคนมองฉันก็ยังจะรอเหมือนเดิม รักนั้นนานเกินไปคนนั้นจะเป็นใครฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันมาอยากจะขอเธอคนดีๆที่สักคน บนถนนที่มันยังมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันดีต้องสอบที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใจกับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่แค่เป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่เราจะใช้กันสองคน ยิ้มเขาก็ไม่มองทักเขาก็ไม่คุยทำหัวใจฉันหายไปหลายที คนไหนที่ถึงเวลาคว้าถึงเธอเป็นใจหาเวลาเอาใจใส่ฉันทีอยากจะขอเธอคนดีๆที่สักคน บนถนนที่มันยังมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันดีคนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่แค่เป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่ครั้งเดียว ที่เราจะใช้กันสองคน ใครอยากเป็นเจ้าของกันบ้างขอเสียงหน่อย อยากโดน อยากโดนเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่แต่เสียใจ มีหรือเปล่าที่ใจต้อง ใจใครกับใครไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาไปฟรีแต่จะเป็นใครจะดีเจอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว เราใช้กันสองคน รู้สึกอายจุงเลย มัวแต่เต้นมันไปหน่อย ไม่ฟังดนตรีเลย ฮะ ผิดแค่นี้ร้องใหม่ได้เหรอ ผิดเดียวนะให้อภัยกันนิดนึง อะไรฮะ เชือกรองเท้าหลุดพูดไป ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ สนุกมากครับสนุกมากขอบคุณฮะขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ บอส มัดเชือกรองเท้าแป๊บหนึ่งนะ อากาศมันร้อนเนาะ พูดไป สวัสดีฮะสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยๆนะครับ นะฮะ ตายแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านครับ นะฮะ จ๋าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ จ้าได้จ้าเดี๋ยวฟังจ้าครับขอบคุณฮะขอบคุณฮะ ไม่มีข้อความนะครับครับขอบคุณครับ อะไรฮะ เสื้อหลุดเหรอ ผมไม่รู้จะหันหน้าหรือหันหลังดี ขอบคุณฮะขอบคุณฮะขอบคุณจ้า ค่ะครับไม่มีข้อความ จริงๆเสื้อไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จริงๆนี่อยากให้มันวับๆแวมๆบ้างนะฮะ อะไรนะฮะ ถอดเลย ถ้าไม่เกรงใจงานถอดนานแล้วครับนะฮะ แหมคุณ เจอลวนลามนี่ตลอดเลยอะ แหมมันแบบเด็กใสๆอายุ18 ปีอย่างฤทธิ์อ่ะ ถูกรังแกด้วยสายตาครับ อ่ะนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จบไปแล้วทั้งหมดกี่เพลงเลย สองเพลง เพลงเดียว ถึงว่าแหละเนาะ เมื่อเช้าดูข่าวอ่ะเขาบอกว่าเด็กไทยตกโอเน็ตครึ่งประเทศอ่ะ มันมีที่มาอย่างนี้นี่เอง อ่ะผ่านไปแล้วทั้งหมด4เพลงด้วยกันนะฮะก็ สนุกสนานกันที่นะครับ เพลงต่อไป นะฮะใช่ไหมร้อง4เพลงแล้วเนาะ ใช่ใช่นะฮะ เพลงต่อไปนะครับที่จะร้องนะครับจริงๆเนี่ย ปกติเพลงนี้เนี่ยจะใช้เป็นเพลงที่ร้องปิดท้ายนะครับทุกๆงานทุกๆคอนเสิร์ตเลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะขอมาร้องเป็นเพลงรองสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะว่าเรามีเพลงปิดท้ายที่ความหมายดีรออยู่หนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้ก็ไปช่วยกันร้องนะครับแล้วก็เต้นไปด้วยกันนะครับกับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปเวอร์ชันแดนซ์ครับ